บ่ายโมง
บ่ายโมงนะ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมลุง
โอ้ โอ้
ตอนนี้ก็
เข้าไป
ได้คุณลุงขายไก่ย่างมาลุงขายไก่ย่างอยู่ตรงไหนนะ
อยู่หน้าเทคนิค
อ๋อหน้าโรงเรียนเทคนิค ถึงถึงโมงกี่โมงเนี่ย
บ่ายโมงครับ
ถึงบ่ายโมงนะ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมลุงกัน เดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมไปอุดหนุนนะลุงนะ แล้วขายอยู่กับใครอ่ะ
ขายกับหลาน
แล้วดีไหม
ขายดีครับ
วันหนึ่งได้เท่าไหร่เนี่ย
ก็ไม่แน่นอนบางวันก็ได้เยอะบางวันก็ได้น้อยขาย
สรุปแล้วตกเดือนหนึ่งเท่าไหร่ วันหนึ่งได้กี่บาทอ่ะเอามากสุด็
ก ได้วันละสามสี่พันสามพันกว่า
สามสี่พันบาทโอ้แล้วน้อยสุดล่ะ
ก็สามพันนะครับ
สามพันอย่างนี้ก็อยู่ได้เลยเด็กอ่าเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมลุงกันนะครับ
ตรงนั้นเลย
อ๋อโอเค
ป้านี่มาจากไทยพัสดุครับ
ใช่
ก็ได้แต่เดี๋ยวมันทำ
อ่าตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับภูบ่อบิด อ่า
ยานภูบ
อ๋อขึ้นไปอีกกิโลเนี่ยลุงไปตามไหนเนี่ย
นี่แหละขึ้นนี้แล้วก็จะมีบันไดนะครับตรงไปเลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราไปกัน
ตรงตรงไปเลยครับหนึ่ง
ตอนนี้เราก็มาเดิน อยู่ที่ภูบ่อบิดนะครับ อยู่ในเขตเมือง เลย ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง ที่น่าจะมานะครับ โอ้โหเหนื่อยเอาการ ไปเจอพี่ไก่กุ๊กกุ๊ก พี่ไก่กุ๊กกุ๊ก ที่เราเดินขึ้นมาประมาณ
หนึ่งร้อยเมตร
หนึ่งร้อยเมตรนะครับเราก็จะมาเจอ จุด นะครับบริการ
ครับ
นี่ฮะ นี่ก็จะมีคูปองอย่างนี้ให้ เสียค่าบำรุง นะครับอุทยานยี่สิบบาท เสร็จแล้วเราก็จะ ขึ้นไปชม นี่ชมวิว ภูบ่อบิด ข้างในนี้กัน อีกหกร้อยห้าสิบเมตร อันนี้แค่ร้อยเมตรนะครับ
ทั้งหมดมันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ต้องออกกำลังกายมานะครับทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรนะครับไปแล้วขอบคุณนะครับพี่
ผมครับ
ไปแล้วครับ บนสุดของภูบ่อบิดแล้วนะครับที่จังหวัดเลย ก็ถือว่า เหนื่อยยิ่งกว่าสิบกิโลอีกนะครับแต่ถือว่าต้องมีโอกาสสักครั้งหนึ่งนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดเลยนอกจากจะไปเชียงคานแล้วก็มาในตัวเมืองนะครับก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ วันนี้ถือว่าโชคดีมากเลยคือหนึ่งอากาศไม่ร้อน ฝนไม่ตกนะครับแล้วก็ลมเย็นสบายและที่สำคัญก็คือว่าเราจะเห็นวิวประมาณนี้ฮะ ทั้งหมดเลย ในสิ่งที่เราเห็นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าโอกาสสักครั้งหนึ่งมาเที่ยวได้เลยนะครับมากันที่นี่แล้วก็ อย่าลืมออกกำลังกายมาด้วยนะครับเพราะว่าเหนื่อยเอาการครับ โอ
โอ้ตาย
้ บอกแล้วไงว่าจะมาซื้อมาใช่ไหมเนี่ย
ไอ้หลาน
อ๋อมาเปิดร้านก่อนเลย
ลูก ครับเอามาก่อน
เมื่อวานเมื่อเช้าลุงไปส่งมา
ว่าอยู่อ้าวแต่งอย่างนี้ไม่ใครจะจำได้นะถ้าไม่ถามนะจำ
เออ เอาทำไมอ่ะก็มาช่วยซื้อไงบอกว่าจะมาช่วยซื้อ
ไม่ถ้าไม่ไม่เรียกผมผมจะจำไม่ได้มันคนละชุดกันเสื้อผ้า
อ้าวเหรอ
เมื่อเช้าใส่กางเกงขาสั้นเนาะ
ทำไมอ่ะจะมา เลยนั่นไป นี่จะมาช่วยซื้อ
ครับ
ขายดีไหม
ก็พอได้ขายไปวันนี้เงียบครับทุกวันนะพอได้ขายวันนี้เงียบจริงๆ
เหรอ
ครับแต่เช้ามานี้คนไม่ค่อย
แล้วทำไมไม่ไปขายใกล้ๆเทคนิคนู่นอ่ะ
ไม่ครับอยู่นี้เทคนิคก็มาซื้ออยู่ดีครับ
อ๋อมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่หน้าที่ใช่ไหม
ไม่ใช่ตรงนั้นเขาไม่ให้จอดริมถนนควัน
ตรงนั้นมันควัน อ๋อไม่ให้จอดควันใช่ไหมโถ
ครับ ก็ต้องมาอยู่ตรงนี้อยู่นี้มาเจ็ดปีแปดปีแล้ว
อันนี้ขายไม้เท่าไหร่เนี่ย
สิบบาททุกอย่างเลยครับ
เหรอ
เว้นแต่ตัวนี้นะยี่สิบเดี๋ยวนี้สิบบาท
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้โตโน่ โตโน่เราเอาไปกินไหมที่จานไหมเรา เอาอย่างนี้เดี๋ยวเวลาตำรวจมันมา เราก็ให้เขาไปเอาเป็นชุดๆไปนะ เอาอย่างนี้ก็ได้ลุงเอาอย่างนี้ห้าไม้ อ่าช่วยซื้อนะเพราะลุงเป็นคนดีเอาไป
ครับ
ห้าไม้อันนี้ห้าไม้ อย่าพึ่งนะ อันนี้ห้าไม้ก็ร้อยนึงแล้วใช่ไหม
ครับ
เออไม่ต้องใส่อย่าพึ่งนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ลุงลุงเอ่อทำ
แยกกลุ่มเนาะ
อ่าแยกถุงไว้อ่าอันนี้คืออะไรอ่ะ
เนื้อเนื้อหมูครับ
แล้วอันนู้นคืออะไรอ่ะ
อันนั้นตูดไก่
ตูดไก่ใครจะกินวะเนี่ยตูดไก่ อ่าอันนี้นะอันนี้อันนี้นะแล้วก็อันนี้ห้าไม้อันนี้เท่าไหร่เท่ากัน
เท่ากันหมดครับ
อ่า อ่าดูไว้นะอันนี้นะ อ่าห้าไม้อันนี้คือหนึ่งชุดเอาข้าวเหนียวมา
ครับ
เอาข้าวเหนียวมา
อันนี้หนึ่งชุดครับ
เออเอาข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวเท่าไหร่
สิบบาทถึงละสิบบาท
อ่าสิบบาทก็เอามาห้าห่อ ก็แสดงว่าเท่ากันถูกไหม
ครับ
อันนี้เท่าไหร่
สองร้อยรวมข้าวเหนียว
อ่าอันนี้คือสองร้อยรวมข้าวเหนียวนะ
ครับ
อ่ะ อันนี้สองร้อยเอามาพันหนึ่งอ่ะ
ครับ
เอาอย่างเงี้ยพันหนึ่งก็ห้าชุดถูกไหม
ครับ
อ่าโอเค
มัดมาจากรถ
แล้วนี่ใครมาตั้งแผงก่อนเนี่ย หนูมาตั้งแผงก่อนเหรอลูก
ครับนี่นะคนนี้มาก่อนเพื่อน
อ๋อ เออ อ๋อป่องฟันต่อสูงกว่านี้หน่อยดิ ต่อให้มันสูงขึ้นไปนู่นเลย ขายดีไหมอันนี้ลูกเขย
หลานหลานชายครับไม่ใช่ครับ
อันนี้หลาน หลานชาย เออ ปกติขายใครได้เนี่ย นักเรียนครูคนเดินทาง
ครับ ก็หมดทุกอย่างเลยครับมาอยู่นี้นะครับทั้งครูทั้งนักเรียนทั้งชาวบ้านครับ
อ๋อ
เดี๋ยวแคปไปก่อนหนึ่งชุดก่อนเพื่อที่ไป
ชุดหนึ่งแล้วที่เหลือเดี๋ยวเวลาเรา
ก็ได้
น้องๆอย่างเงี้ยได้ชุดหนึ่ง นะ เรามา นะพี่นะเดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อแล้วก็ แจ้งเหตุแจ้งเหตุดูว่ามีนักเรียนเอาเอาเคสอะไรดีวะเนี่ย
ชิงทรัพย์ก็ได้ ก็เป็นคารวะ ครับครับ ไม่น่าเชื่อว่าช่วยเจ้านาย ไม่น่าเชื่อเมื่อเช้าเอาไปเจ้านายพาเจ้านายไป
มาดิบอกแล้วมา ใช่มาช่วยแล้วบอกแล้วไงว่าเดี๋ยวตอนนี้มาแวะมาตอนแรกคิดว่าอยู่ข้างนู้นเออดีเดินมาข้างนี้พอดีเลย เอาเหรอน้องนอนพักที่นี่เหรอ
ฮัลโหลครับ
แล้วนอนตรงไหนครับพี่ดูดิ เออ แล้วพักได้โอเคนะ
ว่าจะแจ้งเหตุครับมีมีรถชนครับ